โชคดีเกิดคนละยุค อิโนอุเอะเผยชื่อสามกำปั้นที่คิดว่างานยากแน่ในการเอาชนะ เดอะมอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะกำปั้นชาวญี่ปุ่น แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทสี่สถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ และ ดับเบิลยู บี โอ เจ้าของสถิติไร้พ่าย โดยไฟต์ล่าสุดนักชกวัย สามสิบสอง ปีเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมูลอดจรอักมาดาลิเยฟผู้ท้าชิงชาวคาซัคสถานไปได้แบบเอกฉันท์ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แน่นอนงานนี้เห็นทีเจ้าตัวน่าจะต้องขยับรุ่นขึ้นไปชกอีกเป็นครั้งที่ห้าหลังก่อนหน้านี้กวาดแชมป์โลกมาแล้วถึงสี่รุ่นน้ำหนักเนื่องจากไร้คู่ต่อกรในพิกัดเดิม อย่างไรก็ตามแม้ฟอร์มการชกของเจ้าตัวจะยอดเยี่ยมเอามากๆแต่แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นเคยออกมาเปิดใจกับสื่อในบ้านเกิดว่า หากเกิดทันในยุคเดียวกับบรรดาโคตรมวยเหล่านั้นมันก็คงเป็นเรื่องยากในการที่จะเอาชนะเหมือนกัน มาโก อันโตนิโอ บาเรรา เอริก โมราเลส และฮวนมานูเอล มาเกตนี่คือสามยอดมวยของเม็กซิกันที่ต้องบอกว่าเก่งมากๆแน่นอนผมยกให้พวกเขาเป็นนักมวยคนโปรดของผม ในวัยเด็กผมมักจะนั่งดูพวกเขาขึ้นชกกับพ่อที่เป็นแฟนตัวยง และการได้ดูพวกเขาขึ้นชกก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอม ให้ผมเป็นนักมวยจนทุกวันนี้แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นเปิดใจ สำหรับนาโอยะ อิโนอุเอะเจ้าของแชมป์โลกสี่รุ่นชาวญี่ปุ่นไต่ระดับตั้งแต่รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์จนล่าสุดชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เป็นเจ้าของสถิติไร้พ่ายชนะรวด สามสิบเอ็ด ไฟต์ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้งและยังคงมีแผนที่จะข้ามรุ่นในอนาคต